สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ขณะนี้เพื่อนๆทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนการเล่นปีกหลังให้กว้างเล่นยังไงนะครับผม การเล่นปีกหลังให้กว้างเล่นยังไงเราก็จะมาเล่นท่าแล็พพูดาวนะครับออพอดีว่าเครื่องออกกำลังกายที่ ที่โรงเรียนเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีแล็พพูดาวผมก็คิดประดิษฐ์คิดค้นเองนะครับ โดยเอาสายรอกสายรอกมามัดนะครับ มัดข้างบนแล้วก็ดึงลงมา แล้วก็รวมทั้ง ตัวน้ำหนักก็เป็นหินทั้งหมดเลยนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะได้ประมาณ สี่สิบกว่าโลได้นะครับ ประมาณนี้มันมันได้น้ำหนักแค่นี้แหละทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะดูว่าเราเล่นมันก็จะดูเดือดขนาดไหน การเล่นนะครับ ให้เรา ให้เราล็อกสะบักด้านหลังไว้อย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่แอนเกินครับ เอาแค่ประมาณนี้พอ แล้วเวลาเราดึงเวลาเราดึงหายใจออกนะครับ เราก็จะดึง เราก็จะดึงศอกมาไว้แค่ลำตัวของเราไม่ไม่ให้เกินเกินลำตัวนะ เพราะว่ามันจะไม่โดน มันจะไม่โดนปีกนะครับอ่ะ แล้วก็เวลาต้านหายใจเข้าต้านอย่างช้าๆครับประมาณนี้ แล้วก็ล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะ มันก็จะโดนปีกเต็มๆเลยนะครับทุกคน